ครับวันนี้เป็นงูคล้ายๆงูสิงนะครับ ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับอยู่ที่ถนนเลยนะครับขวางทางอยู่ นะฮะแต่ดูแล้วคงไม่ใช่จงอาง นะฮะ น่าจะเป็นงูสิงนะครับ สิงดงอะไรต่างๆประมาณนี้ นะครับ เส้นทางเข้าไปที่หมู่บ้านร่องกล้านะครับ นะฮะตอนนี้ผมนั่งมอเตอร์ไซค์อยู่ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับ หัวมันเล็กนะครับ นะ หัวเล็ก ผมก็ไม่ถนัดนะครับว่างูอะไรนะครับแต่ก็กลัวก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับ นั่นเลยนะครับ ข้ามถนนไปนะครับ โอเคทางใครทางมันครับ จนกว่างูจะผ่านเข้าไปในป่านะครับผมถึงจะ เอารถผ่านไปได้ ยังไม่ทราบว่างูอะไร นะตอนหัวเข้าป่าไปแล้วนะครับโอ้เดินชูคอมองอีกนะครับ อ่ะโชคดีครับขนลุกเลย เขาบอกว่าเจองูหน้าบานนะครับโชคดีประมาณนั้นหรือเปล่าครับอ่ะสาธุ ครับวันนี้ก็มาเที่ยวที่โรงเรียนบ้านร่องกล้านะครับโรงเรียนห้วยน้ำใส สาขาร่องกล้าวิทยาว่าอย่างนั้นนะครับนะ ก็เป็นวันเสาร์นะครับเงียบๆนะครับ มีครูอยู่นะครับนี่ ไปคุยกันดีกว่า ครูแซกนะกำลังทำงานอยู่ นะฮะ มีสัตว์เลี้ยงที่น่ารักนะครับน้องจือ
จือมาด้วย
จือมาด้วยนะครับ นี่วันเสาร์วันอาทิตย์ครูทำงานอยู่นะครับ ที่โรงเรียน background ข้างหลังสวยจังเลย นะครับไร่กระหล่ำของชาวบ้าน ร่องกล้านะครับอย่างสวยงามเลย เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ นี่โรงเรียน ห้วยน้ำใสสาขาร่องกล้าวิทยานะครับ หนาวที่สุดในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สาธุ ความสูง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ทุกปีเป็นแม่คะนิ้งเลยแหละครับ บริเวณ โรงเรียนร่องกล้าวิทยา จากนั้นนะครับหนุ่มเสือก็มานั่งที่ร้านกาแฟ ครับของเจ๊หอมครับนะครับ นะก็ได้มองเห็นกิจกรรมของ รถกระหล่ำปลีนะครับที่ลากกระหล่ำออกมานะครับ ตรงนั้นเป็นด่านด้วยครับไม่ใช่ด่านตรวจครับ ด่านเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ รถคันไหนบรรทุกกระหล่ำซื้อกระหล่ำออกมานะครับ ก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมคันละสี่สิบบาท นะครับเพื่อ ใช้บำรุงนะครับอันหมู่บ้านเป็นคน เก็บรับผิดชอบนะครับนะคันนั้นคันรถเปล่าก็ไม่ต้องเสียนะครับ นะถ้าคันไหนได้กระหล่ำมาก็ต้องจ่าย สี่สิบบาทนะครับ เอาไปพบกันทริปหน้านะครับหมู่บ้านร่องกล้ายังมีที่ชมเยอะครับ